สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่ที่เกิดความไม่สงบและไม่มีทีท่าว่าจะหยุด มีแต่ความรุนแรงที่ทวีขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ชาวบ้านเกิดความกังวลและความกลัว ส่งผลให้หลายครอบครัวนั้นต้องส่งบุตรหลานไปเรียนในพื้นที่ต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่ และเมื่อเข้าเรียนในรั้วมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ที่อยู่ในจังหวัดศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาของภาคใต้ ซึ่งในมหาวิทยาลัยมีทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมศึกษาปะปนกันอยู่ ส่งผลให้เกิดปัญหาทางด้านวัฒนธรรม การใช้ภาษา และการเป็นอยู่ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ปัญหาหลักของนักศึกษาจาก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็คือเรื่องของการพูด จะเห็นได้ว่าภาษาหลักหรือภาษาท้องถิ่นของเขาคือภาษายาวีนะครับ ดังนั้นเมื่อมาเรียนในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยการปรับการพูดจากภาษายาวีมาเป็นภาษากลางเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหา
มีเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะด้านการพูด พูดไม่ค่อยชัด พอเวลาจะพูดอะไรหรือสื่ออะไรให้เพื่อนรู้ เพื่อนไม่ค่อยเข้าใจ
หนูเป็นคน สามจังหวัดค่ะ แต่ว่า บ้านเกิดของแม่อยู่ที่นี่ แล้วที่บ้านก็จะพูดภาษากลางกับภาษาใต้ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะใช้ภาษาอิสลามเป็นส่วนใหญ่ค่ะ หนูก็พูดได้ทั้งสามภาษา ก็เลยการที่หนูมาเรียนที่นี่เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อะค่ะ
แตกต่างในเรื่องการคบเพื่อนนะครับ ที่เห็นด้วยประสบการณ์ของตัวเอง คือเด็กสามจังหวัดจะ อยู่เป็นกลุ่มของเขาจะไม่ค่อยมา คุยมาหรือว่าอะไรกับ เพื่อนที่ว่าเป็นคนละพื้นที่กับเขา
เด็กสามจังหวัดเนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเขาอยู่รวมกลุ่มกันนะครับเขาก็จะมีโลกส่วนตัวที่ค่อนค่อนข้างจะสูง
นะครับก็รู้สึกว่าได้มีความสัมพันธ์แล้วก็ใกล้ชิด ด้าน มุมมองทั่วไปหลายหลายอย่างครับทางด้านการเรียนการศึกษาของเขาแล้วก็ทางด้านภาษาของเขาด้วย
เด็กสามจังหวัดเนี่ย ก็คือต้องการโอกาสในการศึกษา แต่เมื่อเมื่อเข้ามาในรั้วของมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเขาเองก็ต้องปรับตัวเยอะทางหลักสูตรเองก็เข้าใจว่าพื้นฐานของเด็กสามจังหวัดเนี่ยในเรื่องภาษาเนี่ยจะ ค่อนข้างยากนิดนึง
ก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเพราะว่าตอนที่มาแรกๆจะมีเพื่อนที่เป็นสามจังหวัดอยู่แล้วแต่ทีนี้ก็จะมีชมรมมุสลิมเข้ามาด้วยจะมาช่วยชี้แจงแนะนำเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินการอยู่แบบนี้ค่ะ
หนูอยากให้มีการพัฒนาด้านภาษาค่ะ เพราะว่าการพูดภาษากลางไม่ชัด โดยเอาภาษายาวีมาเป็นหลักเนี่ยทำให้มีปัญหาค่ะ อยากให้มีการ อ่านหนังสือให้มากขึ้น
ถึงแม้จะอยู่ในสังคมที่แตกต่างกัน แต่นักศึกษามุสลิมทุกคนก็หวังที่จะพยายามทำทุกอย่าง เพื่อนำกระดาษหนึ่งแผ่นที่เรียกว่าใบปริญญา กลับไปฝากผู้มีพระคุณที่รออยู่ที่บ้าน